สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
อัยู่กับพวกเรานะคะใน
บ
droidsans Weekly ค่ะกับดอยเจเก่งนะคะ
ครับผม
แล้วก็ดอยเจพี่กิมด้วยค่ะ
ใช่ครับผม หน้าเดิมๆ หน้าเก่าๆ เบื่อกันหรือยัง
เอาวันนี้ไม่เดิมนะคะ ปกติเนี่ยจะผมสั้นวันนี้มาเป็นผมยาวแต่เขาบอกนิดนึงวันนี้จะไม่สามารถหันหน้าไปหาพี่กิมได้นะคะ
ใช่
เพราะว่านี้เนี่ย ยืมของหนูเนยมาต่อนะคะ เป็นผมของหนูเนยนะคะ หนูเนยไม่ยอมให้หันหน้า ถ้าหันหน้าไปแล้วเนี่ยหนูเนยจะเกาะอยู่ข้างหลัง
นายหันมานิดนึงสิ
ไม่เอาเดี๋ยวหนูเนยโผล่
หนูเนยโผล่
นะคะอ่ะเดี๋ยวเราเข้าช่วงแรกกันก่อนเลยดีกว่านะคะ กับช่วง Droidsans
จอยทราบอ่ะ
Yes
ก็มาอัปเดตกันข่าวกันก่อนว่าเป็นอย่างไรบ้าง
อ่ะ ใช่แล้ว
มา
จริงๆแล้วเนี่ยก็มีหลายๆค่ายเนอะถ้าพูดถึงNVIDIA
เริ่มกันเลย
จริงๆ NVIDIA เขาก็ทำมาแล้วก็ค่อนข้างจะบูมหันหน้าไม่ได้ ค่อนข้างจะบูมมาก Tegra 2 ใช่ไหมคะ เป็นตัวจุดกระแสเลย ทีนี้AMD ก็ออกมาบอกว่า เอ้ย เอามังเดะเอามังเดะแต่จริงๆ AMD เขาก็มานานแล้วนะพี่กิม ใช่ไหม
ใช่ จริงๆก็บอกว่าจริงๆข่าวนี้เนี่ยมันเป็นข่าวอัปเดตกันก่อนนิดนึงว่าจริงๆตัว AMD เนี่ยต้องบอกว่าเขาเข้ามาก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็
ค่ะ
ไปแฝงอยู่กับอีกคนนึงเลยทำให้ทุกคนไม่รู้ว่ามันเป็นของ AMD นะครับผม
อืม
นั่นก็คือตัว Adreno ที่ไปใช้อยู่บนชิปของ Qualcomm นั่นเอง
ใช่แล้ว
แต่ว่างานนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าทาง AMD เนี่ยเขาก็ออกมาบอกในที่นี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่า เป็นตัวจุดกระแสหรือเปล่าว่าเขากำลังที่จะทำในทั้งส่วนของ CPU แล้วก็
เออ
GPU ด้วยไปเป็นตัวเดียวกัน
ก็คือทำเหมือนของ Tegra 2แต่เป็นของตัวเองแบบเดี่ยวๆทำแยกออกมาเอง
ใช่ ใช่
ไม่ใช่ไปรวมกับคนอื่นแล้ว
ใช่
เออก็ต้องรอดู
ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าอาจจะได้เห็นตัวของทางด้าน
นะคะ
AMD เร็วๆนี้ ใครเป็นสาวก AMD ก็ติดตามตรงกันได้เลย
รอ นะคะ แต่เขาก็ไม่ได้บอกวันอะไรมา ไม่ได้ระบุรายละเอียดอะไรมานะคะ ถ้าเกิดใครอยากรู้ก็ติดตามข่าวสารจาก droidsans.com แล้วกันนะจ๊ะ ส่วนอีกหนึ่งข่าวอันนี้เนี่ยเป็นข่าวโรคเลื่อน คือ
น้องเก่ง ออกอะไรพวกนี้หรือเปล่า
พี่คะ มันควรจะใช้ออกกล้องไหมคำนั้นไร
เอาเหรอ
น้องหันหน้าไปไม่ได้เนี่ย ฮะ ย้ายที่มาอยู่นี้แทนละกัน
น้องเก่งโกรธอะไรพี่หรือเปล่า ทำไมน้องเก่งไม่เอาหันหน้ามาคุยกับพี่บ้าง
พี่เพิ่งรู้ตัวเหรอคะ อ่ะสำหรับ Sony นะคะที่ปล่อยออกมา Xperia Play Arc นะคะ คือตอนนี้เนี่ย เนื่องจากเกิดเหตุแผ่นดินไหวเนาะแล้วก็ที่ญี่ปุ่นเขายังไม่ค่อยสงบตอนนี้มี after shock เพราะฉะนั้นเนี่ยโรงงานการผลิตกำลังการผลิตมันก็ลดลงไปนะคะ ตอนนี้ของก็ขาดกันหมด
ใช่
แต่สำหรับประเทศไทยไม่เป็นปัญหา เพราะมันไม่เคยเข้า มันยังไม่เคยเข้าไง มันจะขาดได้ไง
แรง
เอ้าก็ไม่จริงเหรอ คือประเทศอื่นเข้าไปแล้วของขาดเขาเป็นปัญหา
เฮ้ยเขาก็ บอกว่าจะเข้าจะเข้าจะเข้าอยู่แหม ก็ไม่ถึงขนาดนั้น
เออ ก็เลื่อนไปก็โลกเลื่อนไป จริงๆก็คือเหมือนกับจะได้แล้วก็รอไปเดือน 7นะคะ เดือนกรกฎาคมนะคะ
ขั้นต่ำก็ มาบอกเป็นดราม่ากันไปเรียบร้อย
อันนี้คือขั้นต่ำ ถ้าขั้นยาวอาจจะไปถึงปีหน้า แต่ว่าอีกหนึ่งตัวที่เก๋กว่าคือ Sony Neo ที่น้องรอ ได้ข่าวว่า
เป็นยังไง
ตอนแรกพี่กิมบอก เอ้ยเก่ง
ไอ้เก่ง
เดือนเดียว เดือนเดียวเดี๋ยวมา เดือนเดียวตั้งแต่เมื่อครึ่งเดือนที่แล้วอะแล้วไงล่ะ
ในส่วนของทั้งอ่างทั้งเพลย์เนี่ยของเมืองไทยต้องบอกว่าตัวเพลย์เนี่ยเมืองไทยยังไม่มีข่าวเลยนะครับผมแต่ว่าอ่างเนี่ยตอนแรกก็คือกะว่าจะออกเป็น
ใช่
ในเดือนหน้าในเดือนเมษาในเดือนนี้แล้วล่ะ
เดือนนี้
ในเดือนนี้แล้วแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ติดปัญหาจริงๆก็คงส่งให้ไม่ทันก็ไม่สามารถที่จะไป
ใช่
ดึงของจากต่างประเทศมาได้ก็ส่งไปที่ต่างประเทศก่อน
เพราะต่างประเทศคือของเขาขายกันไปแล้ว launch กันไปแล้วแล้วขาดตลาดนะคะแต่ก็ไม่รู้ยังไงอะค่ะก็แค่นี้ค่ะ
ก็ต่างประเทศมีขายแล้วไอ้นี่ต่างประเทศก็มีขายแล้วอันไหนบอกว่าไม่หันข้าง
นี่ไงพยายามอยู่ไงพยายามดูมุมกล้องอยู่อ่ะ
ก็นั่นแหละครับผมก็เดี๋ยวว่าตอนนี้เนี่ยยังหาซื้อในเมืองไทยไม่ได้ก็ดูรีวิวยั่วน้ำลายจากทาง
นี่
droidsans ไปก่อนละกันนะครับผมซึ่งต้องบอกว่าเขาที่ลองเล่นดูทั้งทีมมอดเนี่ย
ใช่แล้ว โอเคนะชื่นชอบ
ก็ ใช้ได้อยู่อ่ะจริงๆแจ่ม
เราชื่นชอบเพราะว่านี่คือแบบว่าเหมือนเล่นเกมเลยอะถ้าเกิดใครแบบว่าชอบแนวที่เหมือนเล่นอยู่บ้านอะแต่อยากเอาไปเล่นข้างนอกอะ
เอาอินวันอ่ะ
All in one แล้วภาพชัดมากเมื่อกี้ลองเล่นกันไปแล้วแบบว่าเก๋นะ
เนียนๆเลย
เนียนกริปนะ
ใช่
เดือน7เดือน8เองไม่เป็นไร
อันนั้นนี่คือเป็นการ
เบา
confirm ครั้งล่าสุดนะครับผมแต่ถามว่าจะมาจริงเดือน7เดือน8หรือเปล่าเนี่ย ทางมอสไม่ขอรับผิดชอบในคำพูดสักอย่างเลย
ไม่ขอรับผิดชอบใดๆนะคะเพราะมอดไม่ใช่เจ้าของบริษัทนะคะ
เพราะก่อนหน้านี้ ใช่เพราะก่อนหน้านี้ก็เคยออกมาบอกเนี่ยตั้งแต่เดือนเมษาว่าจะมาสุดท้ายก็มาไม่ได้
ส่วนอีกหนึ่งข่าวค่ะกับ PSX for Droid นะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นตัวแอปพลิเคชันที่อยู่ใน Google ซึ่งพอ Sony Xperia Play ออกมาเจ้าตัวนี้โดนตัดออกโดนดึงออกมาถอดออกมาโดยที่ฉันไม่รู้เรื่องเลยอ่ะไม่บอกอะไรฉันเลยอ่ะ
ใช่ เป็นดราม่า กันเล็กน้อยนะครับผมในช่วงอาทิตย์2อาทิตย์ที่แล้ว
ใช่แล้วแต่ว่าอันนี้คือเราก็เข้าใจนะถ้าสมมติว่าเราเป็นเจ้าของมือถือ Sony Xperia Play อ่ะ ก็
ใช่
ฉันก็อยากให้เล่นในเครื่องฉันน่ะ ก็ซื้อเครื่องฉันมาเล่นสิจะไปซื้อแอปทำไมถอดออกเลยไปบอก Google Google ก็ถอดออกซึ่งเจ้าของแอปก็บอกฉันหรือเปล่าไม่เป็นไรงั้นตอนแรกขายอยู่เท่าไหร่นะคะ
5 เหรียญ5 เหรียญ
ประมาณ 5เหรียญ499ประมาณนั้นหลังจากนั้นงอนเกิดอาการเหวี่ยงค่ะเจ้าของแอปเหวี่ยง ไม่ให้ฉันขายถอดแอปฉันออกใช่ไหมได้ฉันจะแจกฟรี
ตอนแรกขายอยู่โดนถอดออกโดยที่แบบไม่ยอมบอกอะไรสักคำอยู่ดีก็ถอดออกบอกว่าคุณ
โกรธ
violate คุณไปละเมิดจากไอ้ข้อตกลงเอาไว้ปั๊บอ้าวเฮ้ยหมายความว่ายังไงทั้งที่ตัวของ
ใช่แล้ว
emulator ตัวอื่นก็ยังอยู่เต็มไปหมดและที่สำคัญตัวที่เป็นคู่แข่งของทาง PSX
ค่ะ
for Droid เนี่ยที่ชื่อ FPSE นะครับผมไอ้ตัวนึงที่เป็นคู่แข่งเนี่ยก็ยังอยู่บนนั้นอยู่เลยยังขายได้อยู่เลยก็เลย
แล้วทำไมถอดฉันออก
ก็เป็นอะไรที่งงๆทำเอาเรียกว่าโอ้โห ก็เลยเกิดเป็นดราม่าขึ้นมาตอนนี้คือเขาก็เลยอย่างที่น้องเก่งบอกแหละครับผมก็จัดการปล่อยฟรีไปเรียบร้อยสามารถไปโหลดได้นะครับผม
ดราม่า ค่ะ ใช่แล้วค่ะปล่อยฟรีไม่พอปล่อยให้เอาไปพัฒนาต่อได้ด้วย
นั่นน่ะสิ
เจ็บตรงนี้แหละโซนี่จุก
จุก
ของเราวันนี้มันสั้นไปป่ะพี่กิง
หมดแล้วใช่ปะ
หมดแล้ว
อันไหนๆก็ไหนๆราคาหมดแล้วอย่างนี้เนี่ยก็มาพูดถึงเรื่อง iPad 2 แล้วกันครับ
ฮะ
เอ้าก็ข่าวหมดแล้วนี่ข่าว Android ไม่มีก็มาเล่นข่าวของ iOS ทางฝั่งนู้นเขาบ้างแหมจะไปอะไรอะเรารักกัน
เรารักกันไม่จริงๆคือใครใช้มือถืออะไรก็เหมือนกันมีน้องไปถามบอกว่าทำไมพี่เก่งใช้ iPhone จริงๆแล้วการเป็นมอดดอยกูจะใช้ดอยอะไรอย่างงี้ตอบอย่างนี้ละกันตอบว่าเหมือนกับน้องเป็นคนชอบไปเที่ยวทะเลน้องชอบไปเที่ยวทะเลมากแต่วันหยุดสงกรานต์เนี่ยพี่ให้น้อง5วัน
บอกว่า
น้องอยากไปสมุยกับน้องอยากไปภูเก็ตน้องต้องเลือกแล้วน้องจะไปไหน ใน5วันน้องเลือกได้ที่เดียว อย่างนี้ละกันเก่งก็เลือกได้ที่เดียวเหมือนกันโซนี่นีโอที่เก่งรอมันไม่เข้าและนะตอนนั้นคือเก่งไม่มีมือถือใช้เก่งต้องเลือกมารุ่นหนึ่ง ก็เหมือนกัน
ก็เลยต้องเลือกทางนี้มานะจ๊ะ
ก็เลยเลือกทางนี้มาแต่ว่าจริงๆก็คือรักดอย
ก็เลยออกทะเลไปเลย ก็เลยออกทะเลไปเลย
ฮะ นี่ เห็นไหม
น่ารักน่ารักยื
ได้โยได้โย
นให้กล้องดูนิดนึงเอาใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อย
เห็นไหมคะ
อ่ะมันจะมืดละมันจะมืดละอ่ะ
คือถ้าเกิดสมมติว่าอะมีแต่คนใช้ Android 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 อย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าอ้าวบนนั้นเขามีเกมอะไรเหมือนในนี้หรือเปล่าหรือใน Android ดีกว่า iOS เปล่าไม่มีข้อเปรียบเทียบนี่เราเป็นตัวเปรียบเทียบเราเป็นคนเสียสละ
ใช่
แต่ยังไงก็ต้องขอขอบคุณแอดใน Facebook ด้วยนะคะที่มากดไลค์กันนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวยังไงนะอ๋อถ้าครบ 1,000 เดี๋ยวเรามีของ
ใช่น้องเก่งเขาจะพาทุกคนไปเลี้ยงข้าวนะครับ
ไม่ได้พูดไม่ได้พูดไม่ได้พูด นะคะอันนี้ไม่ได้พูดแต่จะมีของให้จริงๆนะคะ
พูดถึง iPad 2 นิดนึงนี่ กลายเป็นว่าคือใครที่ติดตามรอ iPad 2 อยู่นะครับผมเฮ้ยคือตอนแรกนึกว่าแบบว่าจะต้องรอเป็นชาติเหมือนกับตอน
ค่ะ
iPad 1 ออกต้นปีมาถึงเมืองไทยปลายปี
แต่
แต่ในปีนี้นะเนี่ยดูแล้วแบบเฮ้ยในหน้าของประเทศไทยเนี่ยคือเขาเริ่มมีอัปเดตว่า Notify me บอกฉันทีเมื่อไหร่ที่มันมาคือตอนนี้คือเขาคาดกันว่าภายในเดือน2เดือนนี้เนี่ยจะมาซะด้วยซ้ำไปไม่ต้องรอถึงปลายปีแล้ว
คือจริงๆแล้วเนี่ยในโซนเอเชียเนี่ยเขาเข้ากันไปก่อนแล้วประมาณเมื่อต้นเดือนที่แล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวถ้าไทยจะเข้าก็จะเป็นประเทศต่อไปแต่ว่าจริงๆแล้วหลายๆคนเนี่ย คือถ้าเกิดใครขายที่มาบุญครองหรือใครไปซื้อมาจากมาบุญครองอ่วมเพราะว่าตอนแรกที่ของขาดอเมซอนขึ้นราคาไป100เหรียญ200 เหรียญเนี่ยนะ
โอ้โห
ทางมาบุญครองก็ขึ้นราคาด้วยเหมือนกัน แล้วตอนที่เขาขายอยู่ 20,000 มาบุญครองขาย4กว่า ขาย4กว่า
เละตุ้มเป๊ะนะ
แล้วถ้าของเข้ามาจริงๆเนี่ย
ก็
คนที่ไปซื้อมา4กว่าคนที่ไปซื้อมา5คนที่ไปซื้อหรือคนที่ขายที่มาบุญครองเนี่ย
อ้วกคือใครปล่อยของไม่ทันนี่ก็ขาดทุนไปไม่น้อยเหมือนกันเนาะ
เสียชีวิต รีบปล่อยรีบปล่อย
พอละ iOS อะ
ไหน
นี่รอนี่ดีกว่า
หันไม่ได้บอกว่าหันไม่ได้
รอนี่ดีกว่าอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งไปดิ
Acer
นี่มี Acer Iconia A500 นะครับผมกับนี่
E-Pad E
ASUS
อ๋อ ASUS ใช่
EEE Pad
E-Pad
ePad Transformer แล้วทำเป็นเล่นไปว่าไอ้2ตัวนี้เผลอๆเนี่ยจะเข้าในเดือน2เดือนนี้แล้วเร็วมาก
สนุกนะ งั้นแปลว่าก็น่าจะเข้ามาชนกันในบ้านเรา
ก็เข้าใจว่าเผลอๆตัวนี้น่าจะเข้าก่อนนะ
ก็รอดูแล้วกันนะคะแล้วก็นี่แหละค่ะคือข่าวของเราในช่วง Droidsans เอาละค่ะช่วงนี้นะคะช่วงของพี่ลำสื่อสาร
ดอยซ่า มีอะไรถามมา
นมัสการหลวงปู่
ยัง โอ้
ยังเหรออ่ะนะคะสำหรับช่วงนี้เป็นช่วงที่เราจะมาตอบคำถามที่มาโพสต์ไว้นะคะในหน้า Facebook Fanpage ของ droidsans แล้วก็รวมถึงหน้าเว็บไซต์ด้านล่างของเราด้วยนะจ๊ะ
ใช่แล้วมีอะไรส่งมาถามมีอะไรนี้มีคำถามอะไรมาบ้างเด็ด
มีน้องถามมาบอกว่า Motorola Defy กับ Dell Stretch 5 นิ้วควรเลือกตัวไหนดีเลือกไม่ถูกเดี๋ยวนะคือปกติแล้วเนี่ยถ้าถามของสองอันที่มันใกล้กันมากเหมือนกันมากอย่าง
อย่างเช่นเราบอกว่าถามคูเปอร์ตระกูลกาแล็กซี่อย่างเงี้ย
ตระกูล กาแล็กซี่อย่างเงี้ย5ตัวที่มันใกล้กันมากเนี่ยโอเคเข้าใจแต่น้องถามตัวหนึ่งจอกระตึ๊ดหนึ่งตัวหนึ่งจอกระใหญ่ขนาดนี้ น้องคะพี่จะเทียบยังไงดีล่ะน้องใช้อะไรล่ะคะน้องจะใช้อะไร
คือน้องต้องทำความเข้าใจกันก่อนกับตัวเองนิดนึงไปคุยกับตัวเองนิดนึงนะครับผมว่าชอบเล็กๆหรือน้องชอบใหญ่ๆถ้าชอบใหญ่ๆเนี่ยก็เลือกพี่พัดถ้าชอบเล็กๆเนี่ยก็เลือกหนูเนย
อ่ะก็จริงๆแล้วแล้วแต่น้องอ่ะ
คือตัดสินใจให้ได้ก่อนว่าชอบเล็กๆหรือชอบใหญ่ๆเพราะจริงๆมันไม่เหมือนกันเลยอ่ะมันคนละเรื่องกันเลยนะ
เออ แต่ถ้ามาถามเราก็คือถ้าจะซื้อให้เราเนี่ยเดี๋ยวเราเลือกได้
ใช่เราก็จะบอกเลย
นะคะก็บอกมาว่าจะซื้อให้หรือเปล่าถ้าซื้อให้เดี๋ยวเราเลือกได้เลย นะคะมีคนถามอีกค่ะว่าช่วยแนะนำวิธีการอัพ ROM ของ Dell
ตะกี้นี่เห็นเหมือนกับว่าข้างบนก็มีถามเกี่ยวกับเรื่องการอัพ ROM Galaxy S อะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ ใช่เขาบอกว่ามันหน่วง
คือถ้าเกิดว่าจะถามเกี่ยวกับเรื่องวิธีการอัพ ROM หรือว่าเป็นวิธีการทำต่างๆอะไรพวกนี้เนี่ย
ค่ะ
แนะนำว่าอยากให้เข้าไปที่ฟอรัมของทางด้าน droidsans ดีกว่านะ droidsan.com/forum นะครับผมเพราะว่าเหตุผลหลักๆเลยเนี่ยเนื่องจากว่าคือการถามหรือมาตอบอะไรอยู่บน
ใช่แล้วค่ะ
Facebook เนี่ยมัน search หาไม่ค่อยเจอ
มันไม่สะดวกด้วยแหละเวลาพิมพ์มันไม่เต็มน้ำไม่เต็มเนื้อใส่ลูกเล่นอะไรก็ไม่ค่อยได้
ไปในบอร์ดของ droidsans เราก็ทำอย่างนี้ดีกว่าแล้วเป็นการแชร์ความรู้คนอื่นเขารับรู้ด้วยนะครับผมตรงนี้เนี่ยเราก็มีการแบ่งห้องเอาไว้หมดแล้วว่า
ค่ะ
Galaxy S เนี่ยไปอยู่ห้องนี้ Dell ไปอยู่ห้องนี้
ไปในฟอรัมของเรานะคะใน droidsans.com เนี่ยแหละดีสุดนะคะเพราะว่าอย่างที่พี่กิมบอกเวลาคนอื่นเขาจะมา search ต่อคือเรื่องบางเรื่องที่เราอยากรู้จริงๆมันอาจจะมีอยู่แล้วแต่มีอยู่ในฟอรัมอยากรู้อะไรก็คือแค่ไป
ใช่
search นะคะก็จะได้มาปิ๊ง
และที่สำคัญมีอีกอย่างหนึ่ง
แค่นี้เอง คือ
เทพคนอื่นที่แบบว่าที่เก่งกว่ามอสเนี่ยในมือถือนั้นๆมีอยู่เพียบเลย
แล้วเขาอยู่ใน droidsans.com เขาไม่ได้อยู่ใน
อยู่ในฟอรัมอ่ะ
Facebook บางที
เขาไม่ได้มาเล่นในนี้เขาอยู่ในฟอรัมคือเข้าไปถามอย่างเงี้ยแบบเฮ้ย
นะคะ
บางอันเนี่ยเรายังไม่รู้เลยนะไอตัว Galaxy Tab มีคนบางคนจับยัด Honeycomb ไปแล้วอ่ะ
Galaxy Tab เนี่ยนะจริงเหรออุแรงมากอ่ะ
อะไรประมาณอย่างนั้นแล้วคือเขาบอกว่าแคะล้วงและควหรือ
รัว
ล้วงแคะแกะเกา
ลวง อ๋อนะอ่ะแล้วก็เหมือนกับมีน้องโพสต์มาด้วยนะเมื่อกี้อยู่ไหนแล้วนะ
นะมีอะไรอีก
ตัว Screen Capture ที่ไม่ต้อง root มีบ้างไหมมีน้องมาถามนะคะ แล้วก็มีคนมาตอบเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ต่อไปคือเขาขึ้นลิงก์มาให้ พี่กิมก็เข้าไปลองกระทำการดูเรียบร้อยปรากฏว่า
ใช้ไม่ได้อะครับผมจริงขอบคุณนะที่แบบว่ามาตอบให้คือแต่ว่าไปหาตัวใหม่มาให้ด้วยละกันคือทางเราขี้เกียจหา
ใช่ใช่ คือจะบอกว่ามอดเราไม่มีความสามารถพูดตรงๆอย่างนี้เลยดีกว่านะไม่มีปัญญาทำ
ไปหาดูแล้วมาโพสต์มาแบ่งปันกัน
นะ ไปหามาช่วยหน่อยนะคะมอดเราไม่ไหวจะเคลียร์นะคะเอาล่ะนี่ก็คือพี่ราบสื่อสารของเรามีคดีไหนที่อยากตอบอีกไหมพี่
นี่
ไหนนั่นอ่ะฉกไปฉกเครื่องไปอ่ะ
ยิ้มหน่อย อันนี้น่าสนใจอันนี้น่าสนใจ
อะไรอ่ะ
มีคนถามว่ากินได้ไหมอ่ะ
หันไม่ได้ไง
อันเนี้ย
ไม่ กินได้
มันกินได้ไหมอ่ะ
มันคือไข่เจียวกิมจิมันเป็นสูตรที่เก่งคิดเองคือเก่งชอบกินมากแล้วท้องไม่เสียด้วยรับรองที่บ้านเก่งกินกันทั้งบ้านไม่เป็นไรนะคะ
คือนิดนึงนะฮะคือ มาอ่านคอมเมนต์กันนิดนึง คำแรกเลยที่คนเห็นภาพนี้อย่า งานนี้คงเข็ดเกาหลีไปอีกนานล่ะครับ
น้องไม่ชอบเกาหลีเหรอคะงั้นกินเกาเหลากันก็ได้ค่ะ
เปิดดูแล้วหายหิวเลยอะ
อ๋อ ก็ดีนะคะจะได้ไดเอท
คือเข้าไปดูในFacebook ของทางด้าน ดอยเจเก่งเขาได้นะครับผมเก่งกาวิส
ตัวแซดนะคะ ค่ะ
ก็เข้าไปกดไลค์กันได้
เขาไปกดไลค์กันได้นะคะถ้าไม่ไลค์ก็ love เลยก็ได้ค่ะถ้า 1,000 คนเนี่ยเราจะมีอะไรพิเศษพิเศษเล่นกันนิดหนึ่งนะคะเนื่องในโอกาสที่มันใกล้จะปีใหม่ไทยแล้วนี่ก็คือช่วงพิราบสื่อสารค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะเป็นช่วงของการแนะนำแอปพลิเคชันค่ะแล้ววันนี้เก่งก็จะมานำเสนอแอปตัวนี้ค่ะนั่นก็คือแอปแบลนั่นเองนะคะหลายคนอาจจะสงสัยว่าแอปตัวนี้เล่นยังไงวิธีการง่ายมากเลยนะคะทำได้ทั้งคุณผู้หญิงถ้าคุณผู้ชายจะทำก็เอาไป adapt นิดหนึ่งนะคะวิธีการง่ายๆอย่างแรกที่เราต้องมีนะคะก็คือขนตาค่ะขนตาปลอยิ่งหนายิ่งดีนะคะนอกจากนี้ยังจะมีอายไลเนอร์กรีดเข้าไปค่ะเส้นใหญ่ๆนะคะเส้นใหญ่ๆแล้วก็ปัดแก้มชมพูชมพูนิดนึงนั่นเลยค่ะหลังจากนั้นนะคะยกกล้องขึ้นมาค่ะไม่ว่าจะเป็น Android รุ่นไหนใช้แอปอะไรจะโลโมจะอะไรได้หมดเลยนะคะชูขึ้นมา2นิ้วค่ะเคยเห็นลิงไหมคะเวลาลิงกินข้าวลิงทำไมคะลิงอมข้าวใช่แล้วทำแบบนั้นนะคะทำแก้มป่องๆไว้1 2 3แค่นี้เองค่ะเห็นไหมคะไม่ว่าจะใช้แอปพลิเคชันตัวไหนถ่ายรูปรูปก็จะออกมาสวยและก็ดูแอ๊บแบ๊วและนี่ก็คือแอปจากเก่งค่ะ เอาละค่ะนั่นก็คือรายการของเรานะคะ15 นาทีถึงไหนก็ไม่รู้นะคะเต็มอิ่มกันมากๆแต่ใกล้จะหยุดยาวแล้วพี่กิมมี่จะไปไหนคะ
พี่กิมมี่ก่อนที่จะถามว่าหยุดยาวไปไหนแล้วผมยาวหายไปไหนแล้วอะ
พี่หนูน้อยเอาคืนไปแล้วอะ
หยุดยาวหยุดยาวนี้จริงๆก็จะอยู่ในกรุงเทพนี่แหละก็รอเดี๋ยวรอสาดน้องสาดน้ำอยู่แถวๆ RCA เดี๋ยวเขาจะมีเป็นโฟมปาร์ตี้อะไรประมาณนี้นะครับผม
โอ้ก็เจอพี่กิมได้นะคะ ตามกองโฟมนะคะล้างรถอยู่อะนะคะถ้าเกิดใครไปไหนก็ขอให้เที่ยวให้มีความสุขแล้วก็ระมัดระวังดูแลตัวเองด้วยนะจ๊ะเล่นสงกรานต์ให้ปลอดภัยนะคะ
ใช่ ใช่แล้วน้องเก่งไปไหนล่ะเนี่ย
ฮะไปจีนเดี๋ยวเอาของกลับมาฝากแฟนคลับนะคะ
ใครไปเที่ยวไหนอะไรอย่างไรนะครับผมก็ระมัดระวังตัวกันดีๆยังไงก็
ใจ
ก่อนที่จะไปเกรียนเราก็ทำตัวดีๆไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่กันก่อนนิดนึงทำตามสืบสานวัฒนธรรมประเพณีไทย
วัดท่า <laughs> ไม่ใช่เหรอ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาของพวกเราสองคนแล้วค่ะ แล้วก็พบกับ droidsans Weekly ได้ใหม่อาทิตย์หน้า อาทิตย์นี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ